ใครวะทำไมแล้วนี่เราเคยเราเห็นหน้าแล้วนะเนี่ยเราไม่
นี่นิกเหรออุ้ยยากอ่ะ
เออเออยากนะอายุไม่เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวได้หมดเห็นเหนียงรู้เลย
เฮ้ยภูวงเดียวกันจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ตายแล้ว
ขอขอเดาไปก่อนได้ไหมครับ
อายุไม่เกี่ยว
หน้าขาว
อายุไม่เกี่ยวใส่ได้หมด
เสร็จได้หมด
กำแพง
นี่ได้แล้วได้ก่อน
เรากดก่อน
ผมก่อนครับถ้าเป็นโซ
เออ
พี่ไนท์
โลฟัง
ว่าพี่วสุนะเมีย
ไม่ใช่พิมพ์ว่าสู้ยังไง
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราอยู่กับ Mint Magazine Volume ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ X SiamCenter ครับ ครับสวัสดีครับ JuniorATLAS ครับ
สวัสดีครับพิมพ์วสุบาซับ
สวัสดีครับผมแทนลาสครับ
สวัสดีครับผมภูธัชชัยบัสครับ
อ่าซึ่งวันนี้นะครับ Mint มีเกมมาให้เราเล่น
เฮ้ยเกมอะไรพี่จู
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ใคร
โอเคได้
มันคือรู้หน้าไม่รู้ใคร
เฮ้ย
คือเขาจะให้เหมือนกับว่าอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อ
อวัยวะบนใบหน้าเออ
อวัยวะเออ feature feature เออ
ใช่แล้วก็ให้เราเดาว่าเป็นใคร
อืม
แบ่งทีมเลยดีกว่า
อ่าได้
ดูทรงเนี่ยแบ่งอย่างนี้เลย
เนี่ยแบ่งอย่างนี้เลยอ่ะมา
อ่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เออมีชื่อทีมยังพี่จู
อ่าทันเริ่มก่อนเลย
มีแล้วเอา
เราทีม
เมื่อกี้ชื่อเกมรู้หน้าไม่รู้ใครใช่ไหม
อ่า
เราหน้าขาวกว่ากำแพง
เฮ้ยเออจริงว่ะ
เออ
เออของพี่นะครับชื่ออายุไม่เกี่ยว
ใส่เดี่ยวได้หมด
นี
นี่
ไม่ได้เตรียมเลยไม่รู้ทีมมาก่อน
่ เออไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลย
นี่ไม่รู้มาก่อนคิดเมื่อกี้เลยหัวไวไง
ใช่คิดสด เออ
อวัยวะก็ไม่น่ายากเท่าไหร่
อ่ะ
ใครวะพี่ยองเลียเหรอ
ใช่เหรอ
ใครวะ
หน้าขาวครับทีมหน้าขาวครับทีมหน้าขาวของแพงครับเอ่อเน็กป่ะครับ
เน็กเหรอ เน็กเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
ใครอ่ะ
ใครวะทำไมแล้วนี่เราเคยเราเห็นหน้าแล้วนะเนี่ยเราไม่
นี่เน็กเหรอ
ใครอ่ะ
มีใบ้ไหมครับ
วงห้าคนเออ
ไหนขอดู
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดวิลเลียม
เขาบอกในโอลิมป๊อปใช่ไหมครับ
อ๋อในโอลิมปัสด้วยว่ะอ๋อหนักเลย
ใครวะ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอ่ะเนเน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ถูก
เออเออ
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
อุ้ยยากอ่ะ
เออเออยากนะมองไม่ออกเลย
จำได้จำได้เจนบ่อยเจนบ่อยใช่ใช่แต่แต่กว่าจำได้
กว่าจะจำได้รู้หน้าไม่รู้ใจอ๋อไม่รู้
เออไม่รู้ใคร
มาแล้ว
คือวอร์มนี่คือ
เลย
แต่ว่าทีมหน้าขาวของแพงนี่หนักแล้ว
วอร์ม
เออ
วอร์มวอร์มครับวอร์มวอร์ม
เออ
มามา
อายุไม่เกี่ยวใส่เดี๋ยวได้หมดพี่พี่โอบครับ
เฮ้ย เฮ้ยอยากเก่งดิ
เจอบ่อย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวหน้าทีมผมครับมาคนเดียวฮะ
ผมว่าเราวิกฤตแล้วด้วยกัน
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เขาเป็นส่งตัวแทนมาไงอันนี้ตัวแทนสี่
อ๋อ
เออ
แล้วก็โดนโดนเลยอะเพจออกจากทีมเจอกันบ่อยอะหมายถึงว่าเห็นตาก็รู้เลย
นี่ อ่า
อ่า
รู้มือรู้มือ
เออ
หลังจากนี้ทีมหน้าขาวผมแพงไม่แพ้แล้วเอาจริงแล้ว
เขามีสามข้อนะแทนเขามีสามข้อ อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวเอ้า
ทีมหน้าขาวผมกำแพง
<laughs> คนจะพูดชื่อทีมเสร็จ
แป๊บนึงครับต้องต้อง T-Pop ด้วยเหรอ
ต้อง T-Pop ในโอลิมป๊อป
ไอ้อ่ะ
ขอขอเดาไปก่อนได้ไหมครับ
โก
ฮะ
มาเบล
อันนี้ไม่คุ้นเลยอันนี้ไม่คุ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแอลลี่ครับเอ้ย
เหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วผมจะตอบว่าลิซ่าครับ <laughs> ลืมไปว่าลิซ่าไม่ได้มาโอลิมปัส
ไปไกลอยู่นะ
พี่จูบอกอิงโกะ ไม่ถูกปุ๊บไปมาเบลอีก
ไปไปเรื่อยเลยเดาๆไปก่อนโยนๆไปก่อน
อ่ะ อายุไม่เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวได้หมดไทยชานนท์
เฮ้ย
จำเพื่อนตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นเหนียงรู้เลย
เฮ้ยภูวงเดียวกันจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ตายแล้ว
โอ้โหฟู
อ่ารู้แต่ตอบไม่ทัน
เออ
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นตรงเนี้ยตรงที่ชั้นๆที่คอมัน
นิดนึงเหรอมันจำได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อคุณจะบอกว่า
ไม่ได้เห็นปาก
เอาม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 า
อย่าเพิ่งถอดใจ
ครับ
เออ
หน้าขาวกำแพง
อายุไม่เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวได้หมด
อายุมีใส่ได้หมด
เฮ้ยนี่เสร็จก่อน
หน้าขาวกำแพง
ตอบไม่ถูกนะ
โจลินครับ
โจโฉ
นี่สุดยอด
เออจะเลยจะ
รู้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าสะกดอยู่
ต้องให้ต้องให้กระซิบอีก
เออ
แล้ว
พูดที่ทีมไปก่อนไหมเนี่ย
เก่ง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 
อายุ
หน้าขาว
อายุไม่เกี่ยวใส่ได้หมด
ไม่เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวได้หมด
กำแพง
นี่ได้แล้วได้ก่อน
เราเสร็จก่อน
ผมก่อนครับถ้าเป็นโซโล
เออ
พี่ไนท์พี่ไนท์อะไร
ฟังนี้ อ้าว อ้าวใช่เหรอ
อยู่เพื่อนตัวเอง
นึกว่าพี่วสุนะเมื่อกี้
ไม่ใช่พิมพ์วัสดุยังไง
แต่ตาสั้นแต่ตาสั้นแต่ตาสั้นเอามาแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดั
ย ง
ได้ครับ
หน้าขาว
อายุ
อายุไม่เกี่ยวเสร็จ
กำแพงครับ
ไม่เกี่ยวใส่ได้หมด
ได้หมด อุ้ยเราเสร็จก่อนปะวะ
เออชื่อมันยาวอ่ะ
นี่โอ้โหสุด
จะเป็นใครวะ
ใครนะใครนะ
ยอด
มาเบล
แต้ม
พี่มาเบล
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้พูดชื่อไปก่อน มามาเถอะ
หน้าขาวกำแพงโอโบไดครับ
อายุ
อุ้ยผมรู้แล้วเอาจริงผมรู้
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
เราเราโดนนำแล้วปะวะคะแนน
เออ
เอาล่ะค่ายเดียวกันก็ต้อง
ผมมัน super sub
ถูกนี่
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เฉยๆว่ะ
มันหน้าเหมือนไอดอลคน
เออ
อันนี้เอาอย่างนี้ป่ะดูให้รู้ก่อนห้ามพูดชื่อทีมไอ้ขี้โกงนะ
โอเค โอเคโอเค โอเค
ดูก่อนรู้ปุ๊บค่อยบอก
ใจใจเลยแล้วกันใจใจเลย
ง่ายยังไง
อายุไม่เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวได้หมด
เฮ้ยใครวะ
เอ้า
หน้า
เน็กเน็
ไหนบอกว่า
ขาวกำแพงหน้าขาวกำแพง
กเน็กเน็ก เน็กเน็ก
เน็ก
เน็กเน็กบัต
อายุไม่เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวได้หมดพิมพ์มาสุ
ที่ เฮ้ย
จมูกตัวเองไม่รู้ได้ไงวะ ใช่ป่ะมีมี ก็มีความรู้สึกว่ามีความพิมพ์สุก็เลยบอก เน็กก็เหมือนเหมือนนิดนึงไง
หน้าเหมือนกันเหรอ
มีความ
ไหน
อ๋อ
โอ้ย
หน้าตาดีนะเนี่ย
เอออันนี้ใครครับเนี่ยอันนี้ใครครับเนี่ย
พิมพ์สุครับ
อ๋อคนนี้เขาหน้าตาดีเหมือนกันนะ
เออน่าจะไม่รู้ไม่รู้ต้องให้คนอื่นบอกอะไรอย่างนี้
ในรูปใช่ป่ะ ดูดิจมูกคมหู
พูดไป
เออ
หน้าคม
เออ
หล่อมากจริงๆคนนี้เขาหล่อมากเลย
เออ แล้วหล่ออยู่นิดนึง
เออไม่มีความคล้ายพิมพ์วสุเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ตอนแรกตอนตอนตอนแรก
ก็ผมหน้าคล้ายๆเขา
ใช่ป่ะ
ตอนแรกผมจะตอบพับ
นิดนึง
เออ
ศิวะนะ
ครับพี่ผมมาแล้วนะ
ครับ
เออ
เรียกว่าออมให้เรียกว่าสะเดาะเคราะห์เออไม่จะพูดว่าวันนี้แพ้แต่ว่า
คืออะไรจะพูดว่าอะไรลูก
OLYMPOP ชนะแน่นอนครับผม
อ๋อ
ก็เรียกว่ามาซ้อมครับ
เออมาซ้อมมาซ้อม
ไม่ ทีมไหนมีพีมก็ชนะไง
เฮ้ยเอางั้นเลย
หมายถึงว่าผม Orange คนเดียวผมก็ชนะ
ใช่
ไม่ต้องพูด Orange Monster ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เฮ้ยจะบอกว่าวันนี้คือเป็นการแค่วอร์มเฉยๆ
ใช่
ใช่แต่วันจริงจะบอกว่า OLYMPOP มันแน่นอน
ใช่ครับผม
เออพร้อมไหมครับพิมพ์
วันนี้แค่อุ่นเครื่องครับผมพร้อมอยู่แล้วถึงผมจะโดนลุมวันนี้แต่ผมเจอได้หมด
นี่ อ่ะเขาเขาคิงหน่อยเขาคิงหน่อยเขาคิงหน่อย
ผม ถึงวันนี้ผมมาคนเดียวอะแต่วันนู้นอะ
เออ
ผมมากับเพื่อน
เฮ้
นี
เหมือนจะ
่
ย
คมแต่มันคืออะไรไม่รู้
เออเอางี้วันจริงอ่ะถ้าเกิดแพ้อ่ะ
แต่ก็คมแหละ ก็แพ้ครับผมไม่อยากคาดหวัง
อย่า อย่าอยากแบบไม่ต้องมาเปลี่ยนทีมนะเห็นปะ
ได้ผมไม่เปลี่ยนทีมเพราะว่าเพื่อนเชื่อใจส่งผมมา
เออ
อืม
นี
อ่า
อ่าพูดว่า
่
ถ้าส่งผมมาวะ
ไง
ครับผมผมบอกเลยนะครับว่าถึงวันนี้ผมจะแพ้นะครับ วันจริงผมก็แพ้อยู่ดี
เฮ้ยเราอย่ามาอมๆสิ
เฮ้ยเราลงเราลงฟุตซอลด้วยกันเราลงฟุตซอลด้วยกัน
ไม่ให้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 สีส้มตายใจไง
เอออ๋อเป็นการสับขาหลอก
ใช่ใช่เรียกว่าจิตวิทยา
อืม นี
ครับผมโอลิมปอป่นะครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับผมติดตามกันได้นะครับอย่าลืมไปเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
อ่า หนึ่งคำนะครับ ลุย
เอาดี
เฮ้ยสองคำก็ได้
ก็หนึ่งคำเอาดี
โอเค
มันครับผม
บอลครับ
เฮ้ยเออเออก็ได้ก็ได้มีความลิงก์กันก็จริงก็ถูกของ ATLAS นะครับ ก็ขอฝากเพลงใหม่ของพวกเราไปด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถติดตาม ATLAS ทางช่องทางเดิมเลยนะครับ ATLAS Official นะครับผมก็สามารถมาดูความสนุกความตลกของพวกเราได้นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผมนะครับของพวกเรา BUS นะครับผมก็ฝากซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับผมบาวาวนะครับผมหมาป่าหมาป่า
อื
อ่า
ม
ก็ขอให้ทุกคน ไปฟังกันเยอะๆนะครับ แล้วก็รักน้องหมาตัวนี้เยอะๆนะครับผมแล้วก็
เฮ้ยใช่เพลงเพอมาก
ยังไม่ฟัง
อ่า
<laughs> แล้วก็จะไปดูอะไรพวกเราแบบติงตองเฮฮาก็ BUS Because of You I Shine ครับ
อ่า
ครับผมขอฝากนะครับผม Mint Magazine Volume ยี่สิบเจ็ด X
SiamCenter ครับผม
ก็มี Fashion เซ็ตสวยๆของพวกเรานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่แพ้ใครครับผม
ครับผม
เจอกันใน OLYMPOP ครับ
ไม่ออกเลยวิมไม่ออกเลย